จะให้กูทำอะไรอีกวะ ก็กูทำได้แค่เนี้ย
กูถามจริงๆเว้ยฟิล์ม มึงคิดว่ามึงจะเรียนต่อสาขานี้ไหวจริงๆเหรอวะ กูรู้ว่ามึงพยายามเว้ยแต่มันไม่ยากเกินไปสำหรับมึงหรอวะ
กูไม่ไหวอยู่แล้ว ความสามารถของกูอ่ะ การที่จะทำอะไรใหม่ๆมันยากมากเลยนะเว้ย มึงอย่าว่าแต่กำกับเลย กูยังไม่เข้าใจสิ่งที่กูต้องทำเลยตอนเนี้ย เอ้าว่าไงวะ
อ๋อยังไม่จบบ้าน แล้วงานเป็นไงบ้าง
ก็แบบรู้สึกไม่ค่อยดีว่ะแถมรู้สึกเฟลด้วย
เอาหน้าเดี๋ยวแกก็ผ่านแกพยายามเต็มที่นะเว้ย ไม่เป็นไรนะ
เออถ้าว่ากันพวกแกสนใจจะมาทำหนังสั้นกันปะ
น่าสนใจว่ะงั้นให้บีมผู้กำกับไหมล่ะให้มันแก้ตัว
เอาดิ เอาปะ
อ่ะ เอาก็ได้วะ ลองดูสักตั้งเว้ย
หนักแน่น
ต้องงี้ดิวะ
เออ
อีกสามสิบนาทีเริ่มกองนะเว้ย
เอามันวะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ย เฮ้ยฟิล์มฟิล์ม
เอาน่ะฉันเชื่อว่าแกทำได้อยู่แล้ว